ดาวเจ้าเรือนกดุมภะราพะที่แปลว่าการเงินและโชคลาภได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีร่วมกับดาวอังคารเจ้าเรือนสหัชชะซึ่งดาวทั้งสองดวงนี้เป็นดาวคู่สมพลส่งผลดีในเรื่องการเงินแบบไร้เงื่อนไขอีกทั้งพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะครับที่แปลว่าการงานเพราะฉะนั้นเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีกุมหากเราโฟกัสไปที่เรื่องการงานมากกว่าเรื่องโชคลาภมากกว่าเรื่องลาภลอยจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสที่ได้เงินก้อนครับหรือได้ช่องทางรายได้ที่มากขึ้นการงานครับของชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสเกิดโชคเกิดลาภเกิดความสำเร็จทำงานแล้วได้เงินประสบความสำเร็จและได้ผลประโยชน์อีกทั้งต่อจากนั้นครับยี่สิบหกมิถุนายนครับอังคารเสวยเกษตราธิบดียิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยการงานจะเกิดความมั่นคงแข็งแกร่งยั่งยืนอีกทั้งจะมีเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรหรือมิตรจากแดนไกลครับเข้ามาเจรจาติดต่อสื่อสารชักชวนให้เราร่วมลงทุนร่วมการงานมีการติดต่อมีการพบปะผู้คนมากยิ่งขึ้น ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการผ่าดวงชะตากับอาจารย์ซันประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลัคนาราศีกุมครับมีดาวเอาใหม่มีพระอสุรินราหูเป็นเป็นพระเคราะห์ประจำตัวเป็นตนุลัคนาทางโหราศาสตร์หลังจาก สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับพระราหูโคจรย้ายจากราศีพฤษภเข้าราศีเมษเสวยตำแหน่งมาตรฐานที่ดีที่สุดในรอบเจ็ดปีครึ่งคือเทวีโชคแต่เจ้ากรรมครับเมื่อพระราหูเสวยตำแหน่งดีที่สุดทางมาตรฐานในรอบเจ็ดปีครึ่งแต่กลับมีดาวคู่ศัตรูกับพระราหูหรือดาวที่ส่งผลไม่ดีกับพระราหูถึงสามดวงโคจรมาอยู่ร่วมในลัคนาราศีเมษตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้แก่พระอาทิตย์คู่สุริยคราสพุธราหูคู่ศัตรูราหูร่วมมฤตยูก็เป็นคู่ที่แรงมากพอสมควรดาวสามดวงนี้ส่งผลไม่ดีส่งผลเป็นตำหนิต่อดาวประจำตัวคือพระราหูซึ่งส่งผลตรงต่อทุกเรื่องของชาวลัคนาราศีกุมณปัจจุบันนี้ครับผมนำข่าวดีมาฝากชาวลัคนาราศีกุมพระอาทิตย์ครับคู่สุริยคราสได้โคจรออกจากราศีเมษออกจากพระราหูไปแล้วตั้งแต่สิบห้าพฤษภาคมครับและในเดือนนี้วันที่เจ็ดมิถุนายนพระพุธจะโค จรออกจากราศีเมษดาวคู่ศัตรูของพระราหูจะโคจรโยกย้ายออกจากราศีที่พระราหูสถิตอยู่ทำให้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมคือพระราหูกลับมามีพลังครับดังหัวคลิปที่ผมได้โพสต์ไว้ครับอสุรินทร์คืนพลังแม้จะยังมีมฤตยูอยู่ตรงนี้ถึงเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ตามแต่อย่างน้อยสองในสามได้โคจรออกผ่านพ้นดาวประจำตัวของชาวกุมไปแล้วครับอีกทั้งตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปที่ดาวพระอาทิตย์จะย้ายราศีจากราศีพฤษภไปราศีเมถุนทำให้ได้กฎเกณฑ์มาตรฐานทางโหราศาสตร์อันเป็นมหามงคลที่หาได้ยากยิ่งครับดวงดาวเรียงตัวกันร้อยเรียงกันติดต่อกันครบทั้งหกราศีพลังถ่ายเทถึงกันและกันลัคนาราศีตั้งแต่มังกรกุมมีนเมษพฤษภเมถุนล้วนแล้วได้อิทธิพลแห่งดวงมาลายโยกส่งผลผลักดันให้ชีวิตของชาวลัคนาเหล่านี้ครับมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีกุมได้ดวงคุมพลของมาลายโยกทำให้ชาวลัคนาราศีกุมสามารถใช้ตนเองเป็นจุดศูนย์กลางแห่งความสำเร็จอีกทั้งในปลายเดือนนี้ครับพระศุกร์จะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่เรือนพันธุซึ่งหมายถึงบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ยานพาหนะญาติมิตรครอบครัวพระพุธได้เกษตราธิบดีที่เรือนปุตตะหมายถึงบุตรบริวารลูกน้องลูกอยากมีลูกจะได้ลูกจะได้ลูกน้องที่ดีอยากขายบ้านขายรถขายที่ดินจะขายได้อยากซื้อบ้านรถที่ดินจะซื้อได้ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นายหน้าเกี่ยวกับเรื่องราวนี้จะประสบความสำเร็จยี่สิบหกมิถุนาอังคารก็เป็นเกษตราธิบดีที่เรือนสหัชชะร่วมกับพระราหูดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมอีกครับซึ่งอังคารกับราหูเป็นคู่ธาตุลมเป็นมิตรธาตุกับราศีเมษที่สถิตอยู่ลมกับไฟเป็นคู่มิตรธาตุซึ่งกันและกันความเป็นเทวีโชคความเป็นเกษตราธิบดีความมงคลแห่งการได้ดาวคู่ธาตุและคู่มิตรธาตุจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมเจริญรุ่งเรืองแบบสามร้อยหกสิบองศาครบทุกด้านครับเดือนนี้โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนไปแล้วจะเป็นจุดสำคัญแห่งปีครั้งหนึ่งของชาวลัคนาราศีกุมก็ว่าได้ครับส่วนรายละเอียดแยกย่อยเป็นเรื่องๆแบบเจาะลึกไม่ว่าเรื่องการเงินโชคลาภการงานความรักสุขภาพจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปผ่าดวงชะตากันในรายการได้เลยครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาในเรื่องการเงินดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนกดุมภะราพะที่แปลว่าการเงินและโชคลาภได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีร่วมกับดาวอังคารเจ้าเรือนสหัชชะซึ่งดาวทั้งสองดวงนี้เป็นดาวคู่สมพลส่งผลดีในเรื่องการเงินแบบไร้เงื่อนไข อีกทั้งพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะครับที่แปลว่าการงานเพราะฉะนั้นเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีกุมหากเราโฟกัสไปที่เรื่องการงานมากกว่าเรื่องโชคลาภมากกว่าเรื่องลาภลอยจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสที่ได้เงินก้อนครับหรือได้ช่องทางรายได้ที่มากขึ้นอีกทั้งชาวลัคนาราศีกุมยังมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ผลักดันช่วยเหลือมีเกณฑ์ครับที่เดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่าจะหนุนนำเนื่องจากหลังวันที่สิบสามมิถุนาเป็นต้นไปพระเกศจะทับลัคนาราศีกุมบุญเก่าหรือเทพเทวดาอารักษ์รักษาดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมจะผลักดันดวงชะตาให้ชาวลัคนาราศีกุมประสบความสำเร็จในทุกๆด้านรวมถึงในเรื่องการเงินด้วยอีกทั้งชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ทำอาชีพหรือกำลังหาอาชีพอยู่ครับให้มุ่งตรงไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดินโซเชียลมีเดียยานพาหนะรถเรืออาชีพเกี่ยวกับต่างประเทศอาชีพเกี่ยวกับการเจรจาการพูดคุยการสื่อสารอาชีพเกี่ยวกับด้านวิชาการเกี่ยวกับด้านการลงทุนด้านการเงินครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้การทำบุญเสริมดวงชะตาในด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกุมครับจริงๆวิธีนี้ใช้ได้ตั้งแต่แปดเมษายนหกห้าจนถึงสิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลยนะครับเนื่องจากในสิบสองปีจะมีจังหวะจะโคนที่เป็นมหามงคลแบบนี้หนึ่งครั้งดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกุมเป็นดาวพฤหัสครับทั้งการเงินหลักก็คือเจ้าเรือนกระดุมพระและการเงินเกี่ยวกับโชคลาภเงินก้อนใหญ่คือเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวพฤหัสเลยครับเหมือนบุคคลคนเดียวครับควบคู่ทั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยควบกันแล้วบุคคลบุคคลนั้นครับตอนนี้ได้ตำแหน่งแห่งหนที่ดีคือได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นในวันพฤหัสให้ชาวลัคนาราศีกุมครับหาโอกาสประเดิมเปิดเลยนะครับถ้ายังไม่เคยเริ่มในการทำบุญครั้งแรกให้ไปถวายพระพุทธรูปปางสมาธิพร้อมพระไตรจีวรพร้อมสังฆทานห้าถังหนังสือสวดมนต์หรือหนังสือธรรมะสิบเก้าเล่มสิบเก้าเล่มไม่ต้องทำคนเดียวก็ได้นะครับชักชวนเพื่อนฝูงญาติมิตรร่วมกันทำยิ่งเป็นมหาบุญมหาบารมีแล้วจะให้ได้ผลดีที่สุดเป็นมงคลที่สุดตามฤกษ์ชามชัยคือทำในวันพฤหัสจากนั้นกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเทพเทวดารักษาคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และหากมีโอกาสในวันพฤหัสให้ไปขอพรองค์หลวงพ่อโสธรเพื่อเปิดดวงชะตาในด้านการเงินครับนี่เป็นการเริ่มต้นนะครับทำครั้งแรกก่อนตามนี้จะได้มากได้น้อยตามกำลังศรัทธาไม่จำเป็นต้องทำได้ทั้งหมดตามที่ผมพูดมาก็ได้นะครับหลังจากนั้นครับทุกๆวันพฤหัสตลอดจนถึงเดือนเมษายนปีหน้าปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ให้หาโอกาสทำบุญตักบาตรทุกเช้าวันพฤหัสบดีและถ้าเป็นไปได้ขอให้ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ห้ารูปพระสงฆ์แต่ละรูปทั้งห้ารูปนี้ขอให้ถวายของให้ท่านสิบเก้าอย่างครับเป็นน้ำหนึ่งอย่างหนึ่งขวดก็ได้ครับข้าวสวยหนึ่งอย่างกับข้าวคาวกี่อย่างกับข้าวหวานกี่อย่างรวมๆกันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้สิบเก้าชิ้นต่อพระหนึ่งรูปครับทำบุญถวายห้ารูปได้ยิ่งดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าได้ตามนี้เป็นมหามงคลเสริมดวงชะตาและอุทิศบุญกุศลตามที่ผมได้บอกกล่าวไว้ข้างต้นเพื่อเป็นการเปิดดวงชะตาเปิดโชคเปิดลาภเงินทองจากทุกช่องทางให้หลั่งไหลเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีกุมเฮงรวยปังตลอดเดือนมิถุนายนไปจนถึงตลอดเดือนมิถุนายนและตลอดต่อไปทั้งชีวิตเลยครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาในเรื่องของการงานครับเดือนนี้ดาวเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุมก็ยังคงโดดเด่นครับดาวพระอังคารช่วงต้นเดือนโคจรร่วมพระพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีทับลัคนาอยู่การงานครับของชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสเกิดโชคเกิดลาภเกิดความสำเร็จทำงานแล้วได้เงินประสบความสำเร็จและได้ผลประโยชน์อีกทั้งต่อจากนั้นครับยี่สิบหกมิถุนายนครับอังคารเสวยเกษตราธิบดียิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยการงานจะเกิดความมั่นคงแข็งแกร่งยั่งยืนอีกทั้งจะมีเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรหรือมิตรจากแดนไกลครับเข้ามาเจรจาติดต่อสื่อสารชักชวนให้เราร่วมลงทุนร่วมการงานมีการติดต่อมีการพบปะผู้คนมากยิ่งขึ้นตั้งแต่ยี่สิบหกมิถุนายนเป็นต้นไปนับไปสองเดือนครึ่งครับเป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องการงานแต่จะทำงานคนเดียวไม่ได้ครับต้องอาศัยประสานผลประโยชน์อาศัยการติดต่อสื่อสารพบปะผู้คนแล้วท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนการทำบุญเรื่องการงานครับเดือนนี้เน้นหนักไปที่เรื่องของการทำบุญไถ่ชีวิตครับปล่อยปลาในช่วงต้นเดือนครับแปดตัวในวันอังคารหลังวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนที่พระอังคารเสวยเกษตราธิบดีในเรือนสหัชชะให้เน้นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคเลือดการทำบุญถวายพัดลมในวันอังคารร่วมกับผู้อื่นครับชักชวนเพื่อนฝูงพี่น้องญาติมิตรร่วมกันถวายพัดลมให้กับวัดสถานปฏิบัติธรรมหรือสถานที่ต่างๆที่ขาดแคลนครับจำนวนแปดตัวในวันอังคารห้ามทำคนเดียวนะครับต้องชักชวนคนหลายๆคนมาร่วมทำร่วมกันเพราะพระอังคารดาวธาตุลมไปอยู่กับพระราหูคู่ธาตุลมในเรือนสหัชชะนั่นเองครับนี่เป็นการเสริมดวงชะตาในด้านการงานมิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า นี้ให้เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุมประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนั่นเองครับเอาละครับทั้งหมดก็จะเป็นในเรื่องของการงานการเงินที่ผมได้พยากรณ์ดวงชะตาไปเบื้องต้นแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะพยากรณ์เรื่องความรักเรื่องสุขภาพและอื่นๆในดวงชะตาต่อไปเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนครับสิ่งนี้สำคัญที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับคือความเข้าใจตรงนี้สิ่งที่ผมพยากรณ์ดวงชะตาไปทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงกลางคลิปและจะมีช่วงกลางคลิปไปถึงท้ายคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาจากดวงดาวณปัจจุบันเท่านั้นครับซึ่งแต่ละลัคนาราศีดวงดาวณปัจจุบันโคจรอยู่ในตำแหน่งบนท้องฟ้าที่เหมือนกันก็จริงแต่ทุกท่านสงสัยหรือไม่ครับว่าคนที่เกิดลัคนาราศีเดียวกันมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนดวงชะตาในภาพรวมจะเหมือนกันแค่ไหนก็ตามแต่มันต้องมีสิ่งแยกย่อยที่แตกต่างกันออกไปอีกทั้งสิ่งดีสิ่งร้ายโอกาสปัญหาทั้งหลายที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีใดมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านแต่ละคนด้วยครับว่าดวงดาวการงานการเงินความรักสุขภาพและอื่นๆที่ผมได้พยากรณ์นั้นในพื้นดวงชะตาดวงดาวดวงนั้นอยู่ในภพใดภูมิใดอยู่ในตำแหน่งมาตรฐานที่ดีหรือไม่หากอยู่ในสถานะที่ดีสิ่งดีๆทั้งหลายที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากถูกตัดทอนลงมาครับโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีงามนั้นก็จะถูกตัดทอนลงมาด้วยครับอาจจะ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะเดียวกันถ้าดวงดาวมันร้ายมากๆสิ่งที่ผมพยากรณ์ไปนั้นในเรื่องร้ายก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูงเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจึงแนะนำให้กัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนที่ผมถือว่าเป็นครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชได้หาโอกาสศึกษาเรียนวิชาโหราศาสตร์ราศีจักรขั้นพื้นฐานซึ่งผมจะได้เปิดสอนในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มิถุนายนตรงกับวันเสาร์อาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกานะครับ เก้าโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่ม สองวันเต็มๆที่อยู่กับผมทั้งสองวันจะมีการตรวจ เอ ที เค ครับเลือกได้ระหว่างแบบน้ำลายและแบบแยงจมูกค่าเรียนค่าใช้จ่ายรวมอาหารกลางวันหนังสือค่าตรวจ เอ ที เค อาหารว่างเรียบร้อยแล้วนะครับสถานที่เรียนอยู่ลาดพร้าวสุทธิสารครับอยู่ระหว่างลาดพร้าว สี่สิบแปด กับปากทางเข้าสุทธิสารใกล้รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสุทธิสารชื่อสถานที่ D House Resident ใครสนใจเรียนนะครับเพื่อนำไปวางแผนชีวิตในทุกๆด้านผ่อนหนักเป็นเบาเปลี่ยนร้ายเป็นดีวางแผนการเงินการงานให้ประสบความสำเร็จติดต่อเข้ามาได้ครับทั้งทางเบอร์โทรและทางไลน์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชอีกทั้งใครอยากปรับพื้นฐานก่อนครับหรืออยากเรียนวิชาเลขเจ็ดตัวเพื่อนำไปประกอบใช้กับวิชาโหราศาสตร์ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับก่อนเดือนมิถุนายนในปลายเดือนพฤษภาคมครับตรงกับวันเสาร์อาทิตย์อีกเช่นกันครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มตรงสถานที่เดียวกันครับในปลายเดือนพฤษภาคมวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตรงกับเสาร์อาทิตย์นี้เราจะเรียนวิชาเลขเจ็ดตัวพิสดารภาคพื้นฐานนะครับใช้ดวงดาวเช่นเดียวกับโหราศาสตร์ทำให้เรานำไปใช้กับวิชาโหราศาสตร์แล้วเกิดความแม่นยำอีกทั้งยังสามารถใช้พยากรณ์โดยที่ไม่ต้องรู้วันเดือนปีเกิดที่แน่นอนครับหากวิชาโหราศาสตร์เปรียบเสมือนกระบี่ชั้นดีดาบชั้นดีวิชาเลขเจ็ดตัวพิสดารครับก็เหมือนอาวุธลับชั้นดีเหมือนมีดสั้นเหมือนเกราะป้องกันตัวที่มีความสำคัญไม่แพ้วิชาโหราศาสตร์อีกทั้งถ้าสองวิชานี้ผู้ใดที่มีความรู้และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ร่วมกันแล้วนั้นถือว่าเป็นสุดยอดคนสุดยอดนักพยากรณ์ที่จะได้เปรียบคนอื่นสามารถอ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอย่างรู้ดินฟ้าอากาศสภาวะจิตใจคนแก้ไขได้ทุกวิกฤตการณ์สร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองและผู้อื่นได้อย่างแน่นอนครับแล้วพบกันในคลาสนะครับที่นั่งเหลือจำนวนจำกัดเต็มแล้วปิดรับทันทีเพื่อความปลอดภัยในเรื่องโรคระบาดทบทวนอีกครั้งนะครับเลขเจ็ดตัวภาคพิสดารยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าตรงกับเสาร์อาทิตย์เดือนพฤษภาคมวิชาโหราศาสตร์ไทยราศีจักรยี่สิบห้า ยี่สิบหกตรงกับเสาร์อาทิตย์เดือนมิถุนายนแล้วไปพบกับผมอาจารย์ซันสองวันเต็มๆครับเจอกันในคลาสครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาในด้านของความรักนะครับพระเกตจะโคจรเข้าทับลัคนาราศีกุมตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องระมัดระวังความวุ่นวายความสับสนความไม่แน่นอนความฟุ้งซ่านความรังเลของท่านของคนรักท่านต้องระมัดระวังการมีปัญหาซึ่งกันและกันครับต้องหาโอกาสไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆนะครับอีกทั้งคนยังไม่มีคู่มีโอกาสเจอคู่ต่างชาติต่างภาษาคู่ที่อายุห่างกันมากๆเยอะกว่าเรามากๆน้อยกว่าเรามากๆมีคู่ที่มีตำหนิมาแล้วครับอย่าร้างเลิกรามีลูกติดหรือคู่ที่เป็นเพศเดียวกันเข้ามาชอบคอกันนะครับเพราะพระเกศเนี่ยยังหมายถึงความผิดปกติความแปลกใหม่ในด้านต่างๆด้วยนั่นเองครับอีกทั้งชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้บุตรได้บริวารได้ลูกไม่ว่าจะตั้งครรภ์ไม่ว่าจะมีโอกาสใกล้คลอดแล้วอะไรก็ตามนะครับถ้าอยากมีโอกาสที่มีบุตรมีบริวารช่วงนี้ครับเป็นช่วงจังหวะที่ดีเพราะดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะนั่นเองอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิปัตตนิปุตตะทำให้มีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารอีกทั้งครับในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสครับเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านขยายครอบครัวรีโนเวทบ้านซื้อรถขายรถคิดวางแผนสร้างครอบครัว ให้มั่นคงต่อยอดความสัมพันธ์ระหว่างแฟนเป็นคู่มั่นจากคู่มั่นเป็นแต่งงานถือเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับถ้าพื้นดวงชะตาของท่านดวงดาวไม่เสียแล้วเรื่องแย่เรื่องร้ายถือว่าไม่เยอะครับในทุกๆด้านสำหรับชาวลัคนาราศีกุมการทำบุญเสริมดวงชะตาในเรื่องความรักครับให้หาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการเป็นเจ้าภาพในการบวชพระบวชสามเณรหรือตัวเราให้หาโอกาสในการไปปฏิบัติธรรมครับในวัดวาอารามในสถานปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติธรรมอยู่บ้านก็ได้นะครับขอให้ถือศีลแปดกินมังสวิรัตินั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาอันนี้จะเป็นการส่งเสริมดวงชะตาในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ในเรื่องความรักนั่นเองครับเอาละครับหลังจากฟังเรื่องการงานการเงินความรักเสร็จแล้วก่อนที่จะเข้าไปผ่าดวงชะตาในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุอุบัติภัยภัยพิบัติในชีวิตต้องระวังมีไหมในเดือนนี้ผมต้องนำข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้ครับ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองทุ่มสิบห้า นาทีเป็นต้นไปดวงดาวบนท้องฟ้าครับในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองทุ่มสิบห้า นาทีเป็นต้นไปดวงดาวบนท้องฟ้าครับโคจรเรียงรายกันครบหกราศีไม่มีช่องว่างตั้งแต่ราศีธนูจนถึงราศีพฤษภลัคนาจรนะตั้งแต่วันนั้นครับจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งโคจรเข้าไปอยู่ในกลุ่มดวงดาวที่เรียงตัวกันไว้แบบนี้ในทางโหราศาสตร์ในทางไสยเวทในทางพิธีกรรมในทางพระเวทถือว่าเป็นดวงดาวมาลายโยกเป็นดวงดาวพระจันทร์เสี้ยวอีกทั้งเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงขึ้นสิบห้าค่ำที่เป็นจันทร์ซ้อนอังคารมหาเสน่ห์ดวงมาลายโยกดวงจันทร์เสี้ยวถือเป็นดวงดาวที่ส่งผลในเรื่องการประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเหนือผู้คนนับแสนนับล้านเป็นมหาฤกษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่หาได้ยากยิ่งนักผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจึงได้ถือฤกษ์ถือชัยอันเป็นมหามงคลนี้จัดพิธีอาบน้ำแสงจันทร์คืนจันทร์ซ้อนอังคารดวงมาลายโยกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีอีกทั้งในงานนี้จะมีการทำบุญถวายพระพุทธรูปปางห้ามญาติประจำวันจันทร์ประจำดาวพระจันทร์ถวายสังฆทานถวายผ้าไตรจีวรแด่พระสงฆ์สิบห้ารูปตามกำลังพระจันทร์เลขสิบห้าเป็นเลขกำลังพระจันทร์เพราะฉะนั้นวันนั้นเราจะได้มีการนิมนต์พระคุณเจ้าสิบห้ารูปมาเจริญพระพุทธมนต์มาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลทั้งหลายโดยเฉพาะลูกสวาทมหาเสน่ห์น้ำหอมมนตานาคราชสาริกาคู่เกี่ยวทรัพย์สีพึ่งมหามนตา น้ำมันว่านมหามงคลร้อยแปดและในคืนนั้นผมจะได้เคี่ยวน้ำมันว่านอันศักดิ์สิทธิ์ตอนที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์โดยใช้น้ำมันตามตำราโบราณและว่านตามตำราโบราณร้อยแปดชนิดเคี่ยวด้วยฟืนไม้มงคลเก้าชนิดในคืนแสงจันทร์เต็มดวงมหามงคลดาวเรียงตัวกันเป็นดวงบารายโยกเพื่อนำน้ำมันว่านที่ได้เคี่ยวแล้วนั้นมาผสมกับน้ำพระพุทธมนต์ในการบวงสรวงหลังจากพิธีสงฆ์ร่วมตับร่วมกับข้าวตอกดอกไม้ทำพิธีอาบน้ำว่านศักดิ์สิทธิ์แสงจันทร์พร้อมกับจะได้นำธาตุกายสิทธิ์แช่ร่วมในอ่างน้ำมนต์เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้กับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกท่านท่านใดสนใจร่วมบุญรวมถึงร่วมในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ทั้งเดินทางมาด้วยตัวเองมาอาบน้ำว่านด้วยตัวเองหรือจะฝากดวงชะตาเข้าทำพิธีทางออนไลน์โดยมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live YouTube Live ก็สามารถติดต่อเข้าร่วมพิธีได้ครับที่ไลน์และเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชที่ขึ้นมาแล้วแล้วพบกันนะครับ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการทำบุญใหญ่และพิธีอาบน้ำว่านแสงจันทร์ครับ เข้าสู่ช่วงการผ่าดวงชะตาในด้านสุขภาพเดือนนี้ครับพระเกศเข้าทับลัคนาช่วงกลางเดือนต้องระมัดระวังความฟุ้งซ่านความกังวลความเครียดทำให้สุขภาพมีปัญหานะครับอีกทั้งยังต้องระมัดระวังเรื่องระบบธาตุลมในร่างกายกรดไหลย้อนความดันระบบเลือดอีกทั้งระบบตับแล้วก็ระบบขับถ่ายของชาวลัคนาราศีกุมให้หาโอกาสครับไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องเด็กกำพร้าเด็กพิการเด็กด้อยโอกาสแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการถวายที่ดินการถวายกระเบื้องปูพื้นกระเบื้องมุงหลังคาวัดวาอารามโบสถ์วิหารสถานปฏิบัติธรรมเพื่อส่งเสริมดวงชะตาให้ชาวลัคนาราศีกุมมีดวงชะตาในด้านสุขภาพที่ดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บในเดือนมิถุนายนนี้และตลอดต่อไปครับเอาละครับหลังจากเราได้พยากรณ์กันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจริงๆแล้วไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักนะถ้าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีได้ไหมครับยากนะครับโดยเฉพาะผมเองครับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราก็ดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากตั้งแต่เด็กแล้วผมมีโรคประจำตัวนะไม่ว่าจะเป็นไซนัสไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้เราก็ป่วยบ่อยครับรวมถึงช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะครับก็ยังมีอาการของไตอ่อนแอปัสสาวะบ่อยอ่อนเพลียเวลากลางวันด้วยเพราะฉะนั้นช่วงวัยรุ่นตอนปลายเนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบเสิบแปด ประมาณนี้นะครับผมก็เริ่มหาอาหารเสริมทานดูแลสุขภาพต่างๆมากมายแต่อาหารเสริมที่ผมเน้นในการดูแลสุขภาพแล้วรู้สึกว่ามันได้ผลที่สุดนะครับก็คืออาหารเสริมที่มาจากสมุนไพรนั่นก็คือเกี่ยวเนื่องกับถั่งเช่านั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะมานำเสนอให้กับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชและลูกศิษย์ของผมทุกท่านทุกคนสิ่งที่ผมเลือกมาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมออันนี้ผมทานเองครับคือถั่งเช่าเนี่ยผมทานมาเป็นสิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้วนะครับแต่ยี่ห้อเนี้ยเป็นการที่ผมลงนามร่วมมือกับ partner ที่ทำฟาร์มถั่งเช่าที่ดีที่สุดจะว่าถ้าโดยส่วนตัวผมเนี่ยดีที่สุดในโลกก็ว่าได้เพราะเขาได้รางวัล เอ พี อี เอ Award ปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นถั่งเช่ายอดเยี่ยมของภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนั่นเองครับแน่นอนประเทศจีนทิเบตเป็นต้นกำเนิดของถั่งเช่าเพราะนั้นถ้าดีที่สุดในเอเชีย ย่อมบอกได้ว่าดีที่สุดในโลกนั่นเองนะครับอีกทั้งถั่งเช่าตัวนี้ครับไม่ได้ผ่านการสกัดเพราะนั้นไม่ทำลายไตเป็นออร์แกนิกเป็นธรรมชาติล้วนๆสารสำคัญทั้ง ยี่สิบแปด ชนิดอยู่ครบครับแล้วไม่ได้มีแค่ถั่งเช่าอย่างเดียวเท่านั้นยังมีสมุนไพรเทพในตำนานทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลินจือแดงไม่ว่าจะเป็นโสมไม่ว่าจะเป็นกระชายดำหรือขิงครับสมุนไพรเหล่านี้เป็นสมุนไพรที่เราไม่ได้ใส่ในปริมาณเยอะนะครับเราใส่ในปริมาณเพื่อชูคุณสมบัติของตัวถั่งเช่าตัวนี้และถั่งเช่าตัวนี้พามคอดี้ของเราครับเป็นไฮบริดถั่งเช่าครับเป็นถั่งเช่าสายพันธุ์ใหม่พัฒนามาจากถั่งเช่าสีขาวนะครับซึ่งฟาร์มที่เราเพาะเลี้ยงเนี้ยเป็นฟาร์มเดียวในโลกที่มีถั่งเช่าสีขาวและเป็นฟาร์มเดียวที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ สองพันสิบห้า ครับเป็นฟาร์มถั่งเช่าฟาร์มเดียวเลยครับที่ผมคัดมาเนี่ยคัดฟาร์มที่ดีที่สุดแล้วนะครับอีกทั้งที่สำคัญเขามีสารกลูตาไทโอนฟังไม่ผิดครับสารกลูตาไทโอนทำให้เราหน้าเด็กเยาว์วัยมากกว่าถั่งเช่าทั่วๆไปนะครับคือถั่งเช่าทิเบตนั่นเองที่ว่าดีแล้วนะครับมีกลูตาไทโอนน้อยกว่าถั่งเช่าตัวนี้ถึง ยี่สิบ เท่าส่วนถั่งเช่าเกรด เอ ที่เป็นถั่งเช่าสีทองอย่างดีคัดเกรดอย่างดีนะครับก็ยังมีกลูตาไทโอนน้อยกว่าถั่งเช่าตัวนี้ถึง สอง เท่าด้วยกันอีกทั้งที่สำคัญครับพามคอดี้ครับมีสาร เอส โอ ดี ถั่งเช่าตัวนี้มีสาร เอส โอ ดี คือสารต้านอนุมูลอิสระต้านมะเร็งถึงในระดับเซลล์มากกว่าถั่งเช่าทั่วๆไปถึง ห้าสิบ เท่านะครับถั่งเช่าทิเบตมากกว่าถั่งเช่าสีทอง ห้า เท่าขึ้นไปอีกทั้งมีเบต้ากูแคนครับซึ่งเป็นสารสำคัญอีกตัวหนึ่งที่บำรุงและซ่อมแซมสุขภาพรวมถึงต้านอนุมูลอิสระถึงในระดับเซลล์สเต็มเซลล์มากกว่าถั่งเช่าทิเบตถึง สามสิบ เท่า มากกว่าถั่งเช่าสีทองเกรด เอ ถึง สาม เท่าครับเพราะฉะนั้นครับนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมอาจารย์ซันมหาทศดารามั่นใจ เพราะผมทานเองนะครับทานเองมาหลายปีแล้วผมเองก็ทานถั่งเช่ามาเป็นสิบปีแล้วเป็นการบำรุงสุขภาพและซ่อมแซมสุขภาพไปในตัวด้วยนะครับตั้งแต่ที่ผมไตไม่แข็งแรงเป็นภูมิแพ้จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่นะครับเพื่อบำรุงร่างกายครับทานตอนเช้าเพื่อบำรุงร่างกายบำรุงพละกำลังทานช่วงก่อนนอนครับเพื่อซ่อมแซมร่างกายที่สึกหรอลงสู่ในระดับเซลล์เลยนะครับอีกทั้งเขามีกลูตาไทโอนธรรมชาติไม่ใช่กลูตาไทโอนที่สังเคราะห์ครับเป็นการบำรุงทั้งผิวพรรณทั้งรูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยทำให้เราสุขภาพแข็งแรงนั่นเองครับและตัวนี้เป็นออร์แกนิกธรรมชาติทานได้ทุกเพศทุกวัยมีฮาลาลมีอย.มีใบ certificate ใบรับรองงานวิจัยมากกว่าสิบกว่างานวิจัยมากกว่าสิบกว่าใบรับรองนะครับไม่ว่าในประเทศไทยหรือต่างประเทศอีกทั้งเราได้ลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสถาบันพระจอมเกล้าพระนครเหนือในการพัฒนาถั่งเช่าต่อไปด้วยนะครับใครสนใจตัวนี้นะครับสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี อาจารย์ซันมหาทศดาราก็ได้ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชก็ได้นะครับเป็นสินค้าของผมเองนะครับเพราะเรามั่นใจครับเรามั่นใจว่าเนี้ยเรากินเองดีจริงแล้วไม่ใช่ดีแค่ไม่กี่เดือนดีมาเป็นสิบปีแล้วนะครับรวมถึงก่อนหน้านี้และต่อจากนี้ต่อไปผมก็จะได้นำสินค้าตัวเนี้ยไปช่วยเหลือผู้คนโดยเฉพาะพระสงฆ์ที่อาพาธพระสงฆ์ที่แก่ชรานะครับรายได้ส่วนหนึ่งที่เป็นกำไรนะครับผมจะได้นำไปช่วยเหลือพระสงฆ์องค์เจ้าหรือคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ลำบากไม่มีเงินรักษานะครับตามเท่าที่ผมจะช่วยได้ละกันนะอ่ะใครสนใจดูแลสุขภาพเสริมพลังงานปรับหยินหยางปรับธาตุทั้งสี่นะครับเวลาเราจะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือฝึกพลังจิตหรือให้สุขภาพแข็งแรงดวงชะตาดีสุขภาพต้องดีด้วยเดี๋ยวในพิธีไหว้ครูและในพิธีต่างๆผมจะได้นำถั่งเช่าพามคอดี้นะครับร่วมกับสมุนไพรทั้งห้าชนิดนี้เข้าร่วมพิธีบอกกล่าวเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านด้วยนะครับสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ